นี่คือบุ่งเขียว เป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำโขง น้ำสวยใสเขียวมรกต เป็นที่มาของการตั้งชื่อบ้านบุ่งเขียว และเป็นที่มาของการตั้งชื่อเรือเจ้าแม่บุ่งเขียวคำ มื้อนี้ผมสินำพาทุกท่านมาฟังประวัติเรือเจ้าแม่บุ่งเขียวคำ เรือดังของชุมชนบ้านบุ่งเขียว ตำบลโคกกง อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ เชิญครับ
ครับนี่คือเรือเจ้าแม่บุ่งเขียวคำเป็นเรือขนาด35ฝีพาย เรือลำนี้มีที่มาที่ไปจังใดอยู่ใสเดี๋ยวให้ทีมงานฝีพายเฮาได้เว้าให้พี่น้องฟังสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่เรือซื้อเรือหยังก่อน
เจ้าแม่บุ่งเขียวคำครับ
อยู่ไสนี่
อยู่บ้านบุ่งเขียว ตำบลโคกกง อำเภอชนุมาน จังหวัดอำนาจเจริญครับ
อำนาจเจริญเป็นเรือขนาด
ครับผม 35 ฝีพาย
35ฝีพายเป็นหยังมันคือ35มันคือบ่40
ครับ ส่วนมากสายโขงครับ เพราะว่าบ้านเราการแบบว่าแบบเวลาเอาเรือไปแข่งไปทำการแข่งขันแต่ละสนามมันก็ไกลแหน่นะครับ แต่ว่าอยู่สายโขงเรามันอยู่ใกล้เนาะครับอาศัยลากไปก็ได้นะครับ
เออ เอ อ
ไปทางลาก
เอ อ
ครับ
ส่วนหลายเพิ่นแข่งฝั่งนี้เพิ่นสิแข่ง
35 ครับ
ครับ
35 ครับคันทางฝั่งสนามใหญ่ทางอุบลเพิ่นก็เอิ้น
สายโขง
40
ประมาณเรือ40เนาะเป็นเรือขนาด40ฝีพายแม่น้ำโขงเฮาแข่ง 35อันเรือลำนี้มันเป็นจังไดแหน่ที่มาที่ไปของเรือเป็นจังไดแหน่ครับนี่
ครับ ครับ เรือลำนี้เนาะที่มาที่ไปผมก็รู้จักคร่าวๆเนาะช่างแรกเพิ่นพอช่างหยังก็ช่างมาแต่เมืองลาวบ่
อื
แต่
ม
โดนครับโดน
ผมก็จำคร่าวๆเนาะแต่ว่าเรือลำนี้นะเป็นเรือดี
ครับ
ยอมรับครับว่าเป็นเรือดีมันเป็นเรือของสามชุมชนเนาะ
อ่า
สามชุมชนคือบุงเขียวแล้วก็บุงเขียวน้อยแล้วก็บุงสมบัติ
อืม
สามารถร่วมตัวกันได้คือในเรือลำนี้แต่ก่อนเนาะเป็นเรือลำแรกที่สร้างชื่อสร้างเสียงพร้อมๆกันกับเรือเทพพายุเฮาแต่ว่าลำนี้ก็แบบบ่ได้น้อยหน้านะครับไปแข่งก็ได้แชมป์หลายสนามนะครับเรือลำนี้
ครับ อืม ครับ ครับ
บ่ว่าสิเป็นแชมป์ดอนตาลแชมป์เขมราฐแล้วก็ได้
อืม
กลางทุ่ง
แชมป์ พระกลางทุ่งก็ได้นะครับเรือลำนี้
อื
แซมบ้านบัวนำครับ
มๆๆ
ครับนี่คือเป็นเรือดีนะครับเรือดังอีกลำหนึ่งคือเรือเจ้าแม่บุ่งเขียวคำ
ครับ ครับ
นี่นะครับ
ที่มาของชื่อเจ้าแม่บุ่งเขียวคำเราได้มาแต่ไสพอรู้บ่
ที่มาคือบ้านเฮาเป็น
บ้านบุงเขียว
บ้านบุงเขียวแล้วก็มีดอนเขียวที่เป็นบุงน้ำที่เขียวใสตลอดแล้งตลอดปี
อืม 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 อ๋ออืมๆๆอืม
น้ำลึกบ่เคยแห้งบ่เคยบกแล้วก็เป็นบุงในดอนที่แบบมีความอุดมสมบูรณ์
อ๋อ อ๋อ
นะครับ น้ำนี่ไปเบิ่งใกล้ๆ สิเขียวสวยงามนะครับ อยู่ตรงข้ามนี่ครับ
ครับ ตรงข้ามนี่ ก็เลยได้ใส่ชื่อว่าบุ่งเขียวคำ
แม่นครับ คือ
น้ำเขียวสดใส
แม่น น้ำเขียวสดใส แล้วก็มีเจ้าปู่เจ้าตาเฮาได้นับถือฤาหน้ากันเนาะครับเนาะ
นี่ให้พี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งเรือขนาด35ฝีพายของบุ่งเขียวคำ เป็นเรือทรงมันยังเป็นเรือทรงโบราณอยู่เนาะ
ทรงโบราณครับ ท้องใหญ่
ท้องมันใหญ่ ท้องมันใหญ่ เฮาเคยพายเรือลำนี้บ่
เคยครับ ผมเคยพาย
เป็นจั่งใดแน่ การออกตัว การสปีด การหยัง
ถามว่าออกตัวดี เร็วนะ เพราะว่าผมไปพายแล้วก็ได้แชมป์อยู่อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหารเนาะ ผมไปพายนำปีนั้น
ครับ
ได้แชมป์ เรือลำนี้ยอมรับครับว่าออกตัวดี ออกตัวเร็ว สนามใกล้ได้เปรียบ
อ๋อ
ไปเสียเปรียบคือสนามไกล ครับ เพราะว่าหนึ่งละ ฝีพายเฮาน้อย แล้วก็เรือลำใหญ่ ท้องใหญ่
ครับ
เนาะครับเนาะ
มันกินน้ำเลิก มันหนัก
มันถามว่ากินน้ำเลิกก็บ่เลิกครับ
อ๋อ
มันท้องกว้าง มันลอยสูง แต่ว่าระยะการเดินมันสิสั้นกว่าเฮือแบบยาวนะครับ ระยะการเดินแบบไปในน้ำนี่มันสิสั้นกว่า
ครับ นี่ครับ
ครับ
เรือก็ยังถือว่าสมบูรณ์อยู่ คันลงทำการแข่งขันแถวบ้านเฮานี่ก็
ได้อยู่
พอได้ครับ
หาผู้จับยากอยู่เด้เนาะ
จับยากครับ จับยาก ในเรือรุ่นเดียวกันนี่หา
คันรุ่นเดียวกันนี่ก็หาจับยากอยู่
เรือรุ่นขอนเสียบ
เป็นลำแรกของบ้านบุ่งเขียวเฮาแม่นบ่
แม่นครับ เป็นลำแรก
นี่ครับ เป็นเรือลำแรกขนาด
ของเรือสามชุมชนเนาะ
สามชุมชน มีชุมชนหยังแน่
มีบุ่งเขียวหมู่ 3 แล้วก็บุ่งเขียวหมู่ 7 แล้วก็บ้านบุ่งสมบัติเนาะ
อ๋อ
เพิ่นบุ่งสมบัติหมู่ 10 เพิ่นสามารถรวมตัวกันได้นะ เพิ่นสามารถรวมตัวกันได้
เรือนี่ก็ใช้งบประมาณในการสร้างปรับปรุงก็ใช้ทั้งสามหมู่นี่ล่ะ
แม่น
แม่นครับ
อ๋อ บัดยามไปแข่งก็สามหมู่นี่ล่ะ ชุมชนเฮาสามหมู่นี่ล่ะไปแข่ง
ครับ
มีแต่ชุมชนเฮา ฝีพายนี่มีแต่ชุมชนเฮา บ่ได้ใช้ฝีพายจากที่อื่นเลย
บ่ได้ใช้ครับ มีฝีพายในสามชุมชนนี่ร่วมมือร่วมใจกันคือเก่า
ครับ นี่
บ่เคยใช้ฝีพายรับจ้าง
ครับ นี่จึงเกิดความภาคภูมิใจพี่น้องครับ
แม่นครับ
เรือที่ใช้ฝีพายของชุมชนเอง ถึงสิแพ้ ถึงสิชนะ มันก็เป็นความภาคภูมิใจ เพราะทั้งเบิดนี่เป็นฝีมือของชุมชนเฮา บ่ได้อาศัยทางอื่น แพ้ก็ชนะ แพ้ชนะก็เป็นเรื่องของชุมชน นี่คือเรืออีกลำหนึ่งที่ชุมชนเฮาภาคภูมิใจ เรือขนาด35ฝีพาย เรือเจ้าแม่บุ่งเขียวคำนะครับ นี่ครับ